จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานศุภรัต ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกร และประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้ว ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิม ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาฏิโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ซึ่งประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ ทรงทอดผ้าไตรห้าไตรบนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์ พระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์ จบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก กฐินเป็นประเพณีที่อยู่คู่พุทธศาสนิกมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งการถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงเรียกกันว่าพระกฐินหลวงนั้นเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก แต่เนื่องจากพระอารามหลวงในประเทศไทยมี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า พระอาราม ซึ่งไม่สามารถเสด็จพระราชดำเนินทุกพระอารามได้ จึงแบ่งประเภทพระกฐินเป็นสี่ประเภทคือ พระกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และพระราชวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจแทนพระองค์ พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์หรือราชสกุลหรือองคมนตรีเสด็จไปทอดและพระกฐินพระราชทานที่ให้ส่วนราชการองค์การหรือบุคคลที่สมควรขอรับพระราชทานเชิญไปทอดถวายณพระอารามหลวง พระอารามใดพระอารามหนึ่ง ยกเว้นพระอารามสำคัญ สิบหก พระอาราม